สายตรงจากห้องพยากรณ์ กรมอุตุนิยมวิทยา
ตอนนี้คุณนพดลมากทองโฆษกมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเข้ามาอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณนพดลคะ
สวัสดีครับคุณสุพนีคุณไลล่าสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหนาวแรงทางตอนบนฝนตกหนักมากที่ภาคใต้ หนาวแรงเพราะขณะนี้มวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมในขณะนี้เป็นมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะครับแล้วก็แผ่ลงไปปกคลุมถึงพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับแล้วก็เป็นมวลอากาศเย็นกำลังแรงครั้งแรกที่แผ่ลงมาปกคลุมในช่วงหน้าหนาวของปี 68 นะครับเมื่อช่วงเช้านี้ 6 นาฬิกาอุณหภูมิต่ำสุดที่จังหวัดนครพนม 13.6 สกลนคร 14 แล้วก็ที่จังหวัดเลย 16.5 องศาเซลเซียสนะครับที่เชียงรายเมื่อเช้านี้ 17 องศาเซลเซียสลำปางที่คนคุ้นชินกับคำว่าลำปางหนาวมากเนี่ยครับเมื่อเช้านี้อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียสกทม เย็นฉ่ำนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา 22 ถึง 23 องศาเซลเซียสนะครับส่วนสถานการณ์ฝนตกหนักมากที่ภาคใต้ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาฝนสะสมเมื่อข้อมูลเมื่อเวลา 6 นาฬิกาเมื่อเช้านี้ 10 อันดับฝนตกหนักมาก ในพื้นที่ภาคใต้ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ 346 มิลลิเมตรที่สถานีตรวจวัดบ้านห้วยไม้แก่นนครศรีธรรมราชนะครับ 295.5 มิลลิเมตรที่บ้านในทัน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพราะฉะนั้น 10 อันดับฝนตกหนักมากที่ภาคใต้ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วน 24 ชั่วโมงข้างหน้า กรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังเตือนพื้นที่ฝนตกหนักในภาคใต้ โดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลา ปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับพื้นที่ต่างๆเหล่านี้จะเห็นว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาฝนตกหนักถึงหนักมากมีน้ำท่วมน้ำหลากบางพื้นที่อยู่แล้วแต่ 24 ชั่วโมงข้างหน้ายังมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับก็ ให้ ยกเข้าของไปไว้บนที่สูงนะครับเคลื่อนย้ายรถยนต์รถจักรยานยนต์ไปไว้ในที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะต้องอพยพกลุ่มเปราะบางซึ่งอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับเกิดขึ้นได้ก็เตรียมพร้อม นะครับกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับส่วนในวันพรุ่งนี้พื้นที่ภาคใต้ยังเป็นพื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องไปอีก1วันนะครับจากนั้น 24 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนฝน ในพื้นที่ภาคใต้ที่ตกหนักอยู่ในขณะนี้ก็มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายลงบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังมีฝนตกบางพื้นที่อย่างต่อเนื่องส่วนพื้นที่ทางตอนบนอากาศหนาวเย็นในขณะนี้ 24-27 พฤศจิกายนนะครับก็มีแนวโน้มว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยอากาศก็จะอุ่นขึ้นนะครับก็จะส่งผลทำให้ในช่วงเช้าๆในห่วงวันที่ 24 ถึงวันที่ 27 นะครับก็จะมีหมอกเกิดขึ้นได้นะครับขับรถผ่านพื้นที่ที่มีหมอกหนานะครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของกรณีน้ำท่วมซ้ำซากนะครับทางกรมชลประทานก็ออกมาชี้แจงแถลงไขนะครับเรื่อง ข้อเท็จจริงการบริหารจัดการน้ำ ภายใต้ภาวะฝนหลงฤดูนะครับไปดูข้อมูลที่ทางกรมชลเขาชี้แจงมาสั้นๆนะครับพอจะจับประเด็นได้กรมชลเขาบอกว่าที่น้ำท่วมซ้ำซากน้ำหลากปีนี้ก็เกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวนลงอย่างชัดเจนนะครับเดือนพฤศจิกายนยังมีฝนตกหนักกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็พื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา กรมชลบอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่ เราจะต้องบริหารจัดการน้ำอย่างเร่งด่วนเพื่อความปลอดภัยของเขื่อนและภาพรวมของพื้นที่ลุ่มน้ำนะครับอันนี้ประเด็นหนึ่ง ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็ตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่สังคมผู้คนเขาก็มีคำถามนะครับว่าทำไมกรมชลไม่ผันน้ำออกทางซ้ายขวาให้มากกว่านี้นะครับข้อมูลนี้ทางกรมชลเขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วทางกรมชลได้เฉลี่ยน้ำออกสู่คลองชัยนาทป่าสักอย่างเต็มศักยภาพสูงสุดที่คันคลองเนี่ยมันจะรับได้นะครับแล้วก็ ยังมีรายละเอียดต่างๆที่ทางกรมชลประทานเขาออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับจริงๆอยากจะให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับไปดูข้อมูลของกรมชลเขานิดหนึ่งนะครับว่าเขามี เหตุผลอะไรบ้างนะครับที่เขาอยากจะชี้แจงกับสังคมอยู่เหมือนกันซึ่งไอ้คำชี้แจงต่างๆเหล่านี้วันนี้ ทางมูลนิธิสภาเตือนภัยได้เอาข้อมูลนี้ไปโพสต์ไว้ที่ทางแฟนเพจของมูลนิธิสภาเตือนภัยแห่งชาตินะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปเปิดดูไปเปิดอ่านดูสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้รู้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งทางกรมชลเขาเหมือนกันนะครับคราวนี้ ข้อมูลที่ทางกรมชลบอกว่าปีนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกหนักท้ายเขื่อนในเดือนพฤศจิกายนข้อมูลนี้เท็จจริงเป็นอย่างไรนี่คุณสุพรรณีคุณไลล่า ทางมูลนิธิสภาเตือนภัยแห่งชาตินะครับเรามีข้อมูลนี้อยู่เหมือนกันไปดูว่าข้อมูลนี้มันจะย้อนแย้งหรือเป็นไปในแนวทางเดียวกับข้อมูลที่กรมชลเขาออกมาให้ข้อมูลหรือไม่เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังซึ่งอาจจะไม่เห็นภาพนะเพราะได้เข้าใจง่ายๆเราจะเปรียบเทียบให้เห็น ภาพความชัดเจนข้อมูลที่เป็นข้อมูลในต้นเดือนพฤศจิกายนปีนี้กับปี 67 นะครับไปดูปี 67 ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นยังไงนะครับข้อมูลที่เราบันทึกไว้ก็คือในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปี 67 นะครับในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก มีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ3 ถึง 60ของพื้นที่ นะครับมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะครับส่วนในพื้นที่ภาคใต้ต้นเดือนพฤศจิกายนปี 67 ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมยังจำกันได้เรามีกรณีน้ำท่วมที่จังหวัดชุมพรแล้วก็ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คือข้อมูลของปี 67 ต้นเดือนพฤศจิกายนคราวนี้เรามาดูข้อมูลต้นเดือนพฤศจิกายนที่บอกว่าเราเจอกับสภาพอากาศแปรปรวนข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับซึ่งณขณะนั้นเนี่ย ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทางตอนบนมีฝนตกหนักมากในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคเหนือภาคกลางและก็ในพื้นที่กรุงเทพมหานครอันนี้คือคำเตือนที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาล่วงหน้าในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายน 68 นะครับส่วนผล กระทบที่เกิดขึ้นจริงก็พื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะที่สุโขทัยจังหวัดตากบางพื้นที่มีปริมาณฝนตกสะสมมากกว่า 200 มิลลิเมตรนี่คือข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงนะครับถัดมาในช่วงของวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศมาอีกฉบับหนึ่งอันนี้ประกาศเตือนเรื่องของพายุคันเมกีนะครับคันเมกีนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศต่อเนื่องถึง 19 ฉบับนะครับก็เตือนพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับซึ่งผลพวงจากพายุคันเมกีก็ทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่มากนักนะครับแต่ว่าผลกระทบหลักๆจากพายุคันเมกีจะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็พื้นที่ลุ่มเจ้าพระยานี่คือข้อมูลในเชิงข้อเท็จจริงนะครับ ข้อมูล ฝนสะสมในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนคือต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมีข้อมูลอยู่ ปริมาณฝนสะสมในบริเวณลุ่มเจ้าพระยาเอาเฉพาะตอนล่างของเขื่อนเจ้าพระยานะครับตอนล่างก็คือทางภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะครับ ในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับไปเทียบกับข้อมูลต้นเดือนพฤศจิกายนในปีอื่นๆในห้วงเวลาเดียวกันนะครับ จะพบว่าต้นเดือนพฤศจิกายนปีนี้ฝนสะสมอยู่ที่ประมาณ 170 มิลลิเมตรซึ่งจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 143 มิลลิเมตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 538% ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขนี้ก็ต้องยอมรับกันว่ามันเป็นตัวเลขที่สูงนะครับแล้วก็เป็นตัวเลขที่มากกว่าปี 68 ถึง 4 เท่านะครับแล้วก็มากกว่าปี 2554 เป็นปีมหาอุทกภัยนะครับมากกว่าถึง 2 เท่านะครับและก็มากกว่าในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนในปี 65 นี่เป็นข้อมูลในเชิงข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นถ้าดูในเชิงข้อมูลนะขณะนี้ก็ต้องยอมรับนะคุณสุพรรณีคุณไดล่าว่าต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเราเจอกับสภาพอากาศแปรปรวนขึ้นจริงนะครับถ้าดูข้อมูลย้อนหลังจะเห็นความชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น โจทย์แล้วก็การบ้านข้อใหญ่นะครับหลังจากนี้เราจะทำยังไงถึงจะบริหารความเสี่ยงเรื่องของการบริหารจัดการ ภัยธรรมชาติเรื่องของสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเราจะบริหารจัดการความเสี่ยงเราถึงเวลาที่จะต้องมานั่งคุยเรื่องนี้กันอย่างจริงจริงจังๆกันแล้วหรือยังเพราะอะไรก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตมันก็จะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตวันนี้อยากจะให้ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหลายพี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องมีส่วนร่วมที่จะรับรู้รับทราบข้อมูลนี้แล้วก็เราจะต้องหาวิธีการที่จะป้องกันไม่ให้ผลกระทบต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นเกิดผลกระทบขึ้นอีกในอนาคตนะครับพรุ่งนี้แน่นอนเราจะติดตามเรื่องนี้กันต่อในรายการชั่วโมงเตือนภัยแล้วก็วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะครับอาจารย์ดร.เสรีสุภราทิตแน่นอนมีข้อมูลลงพื้นที่ตลอดทั้งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพื้นที่ชัยนาทพระนครศรีอยุธยามีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านเข้ามาอาจารย์เสรีจะมาเล่าให้ฟังนะครับส่วนวันอาทิตย์แน่นอนอาจารย์ปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทานท่านน่าจะมีข้อคิดแล้วก็มีมุมมองอะไรต่างๆที่น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและก็ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับก็อยากให้ติดตามชั่วโมงเตือนภัยวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับคุณสุภานีคุณไลล่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ